ถามมาต่อไปอยู่ทางเมืองไทยได้หยังกินแลง ทางพี่ออมกบใส่ผักกะแยง กินเช้ากินแลง กินหอมหวนหวน เขากี้เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang นะพี่น้อง ถามมาต่อไป Ow-Ti-Sabai-Jai ได้หยังกินแลง เพลงใหม่นะพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้อง มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินอย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนำเสนอกันนี่มีป่นนะพี่น้อง มีข้าวกี้สองกล่องนะพี่น้องเด้อ ข้าวกี่สองกล่องนะคะ กล่องแรกผ่านไปพี่น้อง กล่องสองอยู่นี่นะพี่น้องนะ อู้ พูดนะ ไปฝากหลานพี่น้อง โอ้ยบ่อยากฝากเลยพี่น้อง ใส่กล่องนี้ไว้ก่อน แซ่บคือเก่าพี่น้องบ่อยากพากป่นนะคะ เมนูนำเสนอมันนี่เป็นป่นเด้อพี่น้องเด้อ ป่นพี่น้องป่น จกเข้ามาก่อนให้ข้าวกี้สิเย็น กับผักอยู่สวนพี่น้อง ผักกับก็สิมีส้มผักเสี้ยนนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิคุกขะจังหน่อย <laughs> บ่ได้เตรียมตัวนะพี่น้องนะ <laughs> ฟ้าวคือเก่าพี่น้องวันเสาร์ที่ว่าก็ฟ้าวติแต่ว่ายังไม่ทันเอเด้อพี่น้อง ยังไม่เอก็หมายถึงยังไม่แต่งตัวอะไรเครื่องประดงประดับเด้อพี่น้องเด้อ ส้มผักเสี้ยนพี่น้องก็คั้นเองล่ะพี่น้อง คั้นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็บ่สูเด้อพี่น้อง <laughs> ป่นปลาพี่น้องพริกดิบบ่อยากพากพี่น้อง ผักกับก็สิมีหมากมะระเด้อพี่น้องเด้อพุ่น อู้หมากมะระ บักเขียตอแหลพี่น้อง แล้วก็ไข่ต้มเด้อพี่น้อง ปุ๊บ <laughs> เพิ่นนะ ผักเอ่อ ยอดมะระหมักผักไส่เด้อพี่น้อง ยอดผักไส่ก็หมายถึงยอดมะระนะคะ ทางอีสานจะเรียกผักไส่เด้อพี่น้องเด้อ ผักแพ้วพี่น้องอยากผัก กับผักเอ่อ ผักชีล้อมพี่น้อง ผักชีล้อมฝรั่ง โอเคพี่น้อง มาโซย แลนกินคือเก่าพี่น้อง ป่น ป่นปลาบักพริกดิบเด้อพี่น้องเด้อ อยากผักป่นสมัยใหม่ก็สิคุยเอาเด้อพี่น้อง ป่นสมัยตะกี้เนาะ โอ้ยอยากผัก อืม อีห่าไหนปลูกบักพริกวะ <laughs> ปลูกพริกแม่มึงแก เอาสิสบาย ใส่หลายพอ ป่นบักพริกดิบกับโรคปกเปรตหรือเปล่า บ่ต้องตำแหลกมันจังเดียวเห็น ตอนบักพริก <laughs> ป่นคุยป่ะเนาะ โบราณป่นจำ ปลากับว่าอึดเป็นป่นหน่อย ผักเกษตรสองหยอดได้พี่น้องเนาะ <laughs> โฆษณาไปน้องเราดิ แล้วงานวนไปก็พี่น้อง แรกสิมีแจแหลนแจด้วยพี่น้องเด้อ แซ่บ ผักเสียนก็ไปเก็บมาพี่น้อง มันขันไว้ บ่สูเด้อ ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ให้ใส่แซ่บแน่อันบ่สูนะใส่น้ำส้มสายชูหน่อยหนึ่ง อืมแบบ กินสุอย่างสุแนวพี่น้อง กี้เขากี้ไปฝากร้านทุกวันเสาร์สิมีนัดนะพี่น้องเด้อ <laughs> ทุกวันเสาร์กี้เขากี้พี่น้อง อืม ผักแพรวก็หอมหอม ว่ายำสามวิ ลึกฮะยำสามวิแล้วก็เว้าฮะ จะอิ่มจักเสียกินข้าว <laughs> เพจเขาก็ยังบอกอยู่ว่า Ow-Ti-Sabai-Jai มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ป่นเท่านี้พี่น้องแซ่บแซ่บเนี่ยแซ่บแซ่บ ยกผักเลย ทั้งแซ่บ มันแซ่บอยู่น้ำผักพี่น้อง แต่ป่นแหล่แหล่แหล่ก็มันก็บ่แซ่บอีหลีแต่มันมันก็ต้องมีผักเนาะ ผักกินกับมันยังแซ่บ อืม เอาไข่เนาะ บักผัก บักแตงก่อน บักแตงก็มีพอได้กินด้วยพี่น้อง โอ้ย ป่นข่อยไหม ไม่เป็นหรอ อันนี้ผักเสียนฝรั่งนะพี่น้อง ที่ไปเก็บ อืม ต้ม ต้มลงมา เอาตอแหลบ่ตอแหลไปไหนเนาะเสียงมัน ว่าที่ทำใจเข้าเหมือนก็สิไม่ได้สดน้องกากมัน เอาเอาต้องกินต้องบอกมันก็ไปตรงไหนเนาะ เอาต้องกินเจ้าก่อนจังเว้า มันจังบ่สมัคร สมัครก็หมายถึงสำลักนะพี่น้องเด้อ ภาษาอีสานสิเอิ้นสมัคร ผักหลายๆจะกินอย่างไรพี่น้องอืม ผักไส้มันยาระบายซึม ผักไส้จะเป็นยาระบายนะคะ มันดิบของหับ จนลวกมันหยาบ อืมตอนพริกมันบ่ หมากมะละมันบ่ขมบ่ได้เด้อพี่น้อง แต่มันขมข้อยก็แสดงกำดากบ่ได้คือว่า ขมก็ว่าขม ได้หยังกินแลง <coughs> น้ออยู่ทางเมืองไทย ส่วนทาง Ow-Ti-Sabai-Jai ได้ป่นปลากับส้มผักเสี้ยน <laughs> ทำนองนี่เป็นสิเป็นอะไรเป็นอาหารพี่น้อง อ่อมกบก็มี <coughs> แซ่บอีหลีคือตำบักหุ่ง <coughs> อิหยังมึงอะไรไป เพลงต่อไปนะคะ เพลงต่อไปนะคะ <coughs> ถามมาต่อไปอยู่ทางเมืองไทยได้หยังกินแลง ข้อยก็บ่อยากเว้าแฮงจักสิเฮ็ดหยังกินแลงน้อพี่น้อง <laughs> มันอาจสิเป็นเพลงนะพี่น้องเด้อไล่ประมาณว่าอาหารแม่นมื้อนี้ลาบงัว <laughs> อ่อมไก่แกงปลาต้มอิหยังก็บอกไปนะพี่น้อง ตำบักหุ่งของแซ่บอีสาน ถามข่าวถามข่าวเด้อพี่น้องเด้อเพลงถามข่าวถามข่าว เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อ ถามมาตอบแน่อืมมักบอกของ ถามมาตอบไปอยู่ทางเมืองไทยได้หยังกินแลง <laughs> อืมคือพี่น้องคือเด้อ แสดงกำดากจังหน่อยพี่น้อง ซ้อมร้องเพลงพี่น้องหัด <laughs> หัดแต่งเพลงพี่น้องเด้อ Ow-Ti-Sabai-Jai by นางไม่ใช่มืออาชีพนะคะ <laughs> ได้ป่นปลากับส้มผักเสี้ยน <laughs> ต้มไข่ก็มี แซ่บอีหลี กินกับป่นปลา เว้าไปพี่น้อง คันเว้าบ่คล่องมันก็สิหลงทางเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิแต่งให้เบิ่งพี่น้องอืม ราตรีนี่ยาวพี่น้อง <laughs> ฝากด้วยพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai พี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ ว่ากันบ่สำบายใจ บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเด้อพี่น้องนะ ที่แน่ๆคือข่อยแซ่บพี่น้อง อืมปากนะ แซ่บ ขมนิดๆขมปี๊ดๆเนาะ คำเนี่ย พ่อพี่น้องวิดีโอสิเนี่ย ถามมาต่อไป ว่า Ow-Ti-Sabai-Jai สิเฮ็ดหยังมื้อนี้ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวก็ แบบ อืมอืม บีบน้ำออกก็มันสมพี่น้อง <laughs> สมได้มันขีดจุดๆพี่น้อง อืมแบบ นี่สู่อย่างสู่แนวพี่น้อง บ่อึดบ่อยากเลยพี่น้อง บ่เป็นตาอยากเมีย <laughs> มันก็ เพลงสิมีต่อพี่น้อง ถามมาต่อไปว่า Ow-Ti-Sabai-Jai ได้หยังกินแลง มื้อนี้อ่อมกบใส่ผักกะแยง <laughs> โอเคพี่น้อง ทำนองนี่มันไปได้หลายหม่องนะพี่น้อง บอกกับเกี่ยวกับแนวกินโอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายปูน